ปริมาณมีความหลากหลายของสารสำคัญอย่างเพียงพอตรงตามงานวิจัย ข้อเสียก็คือราคาแรง อย่างที่บอกว่าคอลลาเจนเพียวๆเนี่ยเพราะฉะนั้นอาจจะต้องมีการเสริมแคลเซียมเข้ามาด้วย กินไปแล้วก็ไม่มีอาการท้องอืดหรือว่าท้องผูกนะคะ พาส่อง 5 คอลลาเจนนะคะ เน้นบำรุงกระดูกแก้ข้อเข่าเสื่อมเข่ามีเสียงดังก๊อกแก๊กกระแสมาแรงต้นปี 2022 สูตรไหนน่าซื้อเดี๋ยวหม่องพาเช็คพร้อมกันในคลิปนี้เลยค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีคุณชาวGURUCHECKที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้ก็อยู่ในช่วงเช็คเรตติ้งนะ เป็นประจำทุกสัปดาห์ในช่วงเช็คเรตติ้งของแจกของรางวัลให้แฟนตัวยงนะคะ สัปดาห์นี้แจกเป็นโอเล HA Niacinamide นะ คุณที่มีปัญหากระฝ้าจุดด่างดำนะคะ รอรุ้นรับได้เลยค่ะ อย่างที่บอกนะคะว่าวันนี้พามาอัปเดต 5 คอลลาเจนนะคะ ที่ช่วยแก้ปัญหาข้อเข่าบำรุงกระดูกมาแรงในต้นปี 2022 หม่องเคยพูดไปแล้วนะว่าคอลลาเจนหลังๆก็มีงานวิจัยว่าช่วยบำรุงกระดูกเยอะแยะเลยนะคะ แต่ไม่ใช่ว่าจะกินยี่ห้อไหนก็ได้นะ มันมีหลักการเลือกว่าเลือกยังไงกินยังไงให้คุ้มอยู่ หลักๆเลยก็คือให้ดูที่ประเภทของคอลลาเจน คอลลาเจนเนี่ยควรจะเป็น type 2 ก็คือเน้นสร้างกระดูกแล้วก็ข้อต่อโดยเฉพาะ คอลลาเจน type 2เนี่ยค่ะลักษณะเขาจะแข็งกว่าคอลลาเจนชนิดอื่นๆ เนื่องจากว่าเขามีแร่ธาตุมาเกาะนะคะทำให้เหมาะกับการบำรุงกระดูก ปัจจุบันคอลลาเจน type 2 ที่พบเนี่ยมี 2 ชนิดด้วยกันที่เราจำเป็นจะต้องทานในกรณีคนที่อยากจะบำรุงกระดูกนะ ตัวแรกก็คือเป็น UC-II นะคะที่นิยมก็คือจากอเมริกานะเป็นคอลลาเจนที่ไม่มีการทำลายโครงสร้าง ก็คือมีความครบสมบูรณ์ใกล้เคียงกับคอลลาเจนที่อยู่ในร่างกายเรานะคะปริมาณที่แนะนำนะคะคือ 40 มิลลิกรัมต่อวัน คอลลาเจนชนิดที่2เนี่ยก็คือ HACP นะคะก็เป็นนวัตกรรมจากประเทศญี่ปุ่นนะคะน้ำหนักโมเลกุลเล็กดูดซึมได้ดีคอลลาเจนชนิด HACP เนี่ยค่ะเขาจะมาช่วยสร้าง hyaluronic acid ก็คือเป็นการเติมน้ำในข้อเข่าได้นะอันที่จริงเนี่ยไม่ใช่แค่เรื่องของข้อเข่านะคะเขาช่วยบำรุงผิวได้ด้วยเนาะปริมาณที่ recommend ในแต่ละวันสำหรับการบำรุงกระดูกข้อเข่าเนี่ยค่ะอยู่ที่ 500 มิลลิกรัมต่อวันค่ะตามคำเรียกร้องเลยค่ะวันนี้หม่องรวบรวมมาให้นะคะ 5 คอลลาเจนบำรุงกระดูกมาแรงต้นปี 2022 มียี่ห้ออะไรบ้างเดี๋ยวเช็คพร้อมกันเลยค่ะ ตัวแรกนะคะคุณ ก็จะเป็น well u collagen ค่ะ จุดเด่นของ well u ก็คือว่าเขาเป็นคอลลาเจนที่ใส่คอลลาเจนมา 2 ตัวด้วยกัน ตัวแรกเนี่ยเป็นคอลลาเจนไตรเพปไทด์นะคะ ก็เป็นคอลลาเจนขนาดเล็กชนิดหนึ่งนะคะ ใส่มาเยอะพอสมควรนะคะ 4,750 มิลลิกรัม ต่อ serving นะ ก็คือต่อหนึ่งครั้งที่เขา recommend ให้ทาน แล้วก็มีคอลลาเจน dipeptide dipeptide เนี่ยเป็นคอลลาเจนขนาดเล็กสุดณปัจจุบันนี้แล้วนะคะ ใส่มาทั้งหมด 250 มิลลิกรัมค่ะ รวมแล้วก็เป็น 5,000 เนอะใส่สารสกัดอื่นๆ มาบำรุงกระดูกโซเดียม ascorbate สารสกัดจากเห็ดหูหนูขาว ซึ่งเขามี hyaluronic acid นะคะ ก็มาเพิ่มน้ำในข้อเข่าได้ ตัวผงคอลลาเจนออกแนวสีขาวค่ะ คุณรสชาติออกคาวนิดนึงนะคะ ละลายน้ำง่ายค่ะ ข้อดีของเขาก็คือใส่สารสกัดมาค่อนข้างหลากหลายนะคะ แล้วก็เป็นคอลลาเจนที่ตอบโจทย์ผิวกระดูกข้อเข่านะ คือหม่องไม่เห็นเขาระบุ type ของคอลลาเจนมานะคะ เพราะฉะนั้นเขาก็ช่วยได้แบบรวมๆ ปริมาณคอลลาเจนที่ใส่มา 5,000 มิลลิกรัมเนี่ยก็เป็นไปตามงานวิจัยหลายๆอย่างนะคะ ซึ่งก็โอเค ส่วนข้อเสียก็น่าจะเป็นว่าหม่องไม่เห็นถึงการระบุเทคโนโลยีที่น่าสนใจนะ อย่างเช่นการเรียงตัวของกรดอะมิโน เพื่อล็อกโครงสร้างกรดอะมิโนเอาไว้อย่างเงี้ยค่ะ ก็ทำให้เราไม่ทราบว่าเวลาที่ทานแล้วเนี่ยเขาดูดซึมพอไปใช้งานเนี่ยไปที่จุดไหน แต่จากที่ดูก็น่าจะไปหลายจุดค่ะ ผิวผมเล็บกระดูกคือแบ่งๆกันไป แล้วก็อาจจะมีกลิ่นแบบคาวนิดๆนะ เพราะฉะนั้นใครที่ไม่ชอบรสชาติคาวหรือกลิ่นคาวก็ให้ผสมพวกน้ำผลไม้หรืออย่างอื่นที่เพื่อกลบกลิ่นนะคะมองว่าเป็นคอลลาเจนที่เหมาะกับคนที่มีปัญหาผิวเป็นหลักนะ ไม่ได้เน้นกระดูกข้อต่อซะโดยตรงขนาดนั้น ผิวแห้งกร้านผิวไม่ชุ่มชื้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะแนะนำสำหรับคนที่มีปัญหาผมขาดร่วงก็ทานได้นะคะ แต่แนะนำเป็น2 serving ต่อวัน 1 กระป๋องชงได้ 20 ครั้งราคาก็แตะๆพันนะคะ 990 บาทค่ะ ต่อไปคอลลาเจนยี่ห้อที่ 2 นะคะ อันนี้เป็นของ bluzone นะคะคุณ bluzone UC2 Plus Collagen Tripeptide นะหมอเอามาลองเพราะว่าเขาเป็นแบรนด์ของคุณหมออัดนะคะหลายๆคนน่าจะเป็นแฟนเพจอยู่นะคะ เพจอยากฝากชีวิตไว้กับหมอ จุดเด่นก็คือว่าเขาทำออกมาในรูปแบบแคปซูลนะคะ ก็จะง่ายต่อการทาน แล้วก็เวลาเราเดินทางอะเนาะก็พกพาง่าย ใช้นวัตกรรม HACP ก็ทำให้คอลลาเจนมีขนาดเล็กดูดซึมเร็วนะคะ แล้วก็ตรงเข้าบำรุงไขข้อข้อเข่าได้ดี active หลักใน1แคปซูลนี้มีหลายอย่างเลยค่ะ อย่างที่บอกว่าอย่างแรกก็คือ HACP เนาะเป็นคอลลาเจนไตรเพปไทด์นะคะ ปริมาณที่ใส่มาก็คือ 500 มิลลิกรัม เป็นปริมาณตรงตาม recommend เลย ข้อดีของ HACP ก็คือเขาจะมีการล็อกโครงสร้างของคอลลาเจนไว้นะ คือนอกจากจะเป็นคอลลาเจนที่มีขนาดเล็กแล้วเนี่ยค่ะ เวลาที่ดูดซึมแล้วยังเอาไปใช้งานได้ตรงจุด ขนาดโมเลกุลเขาแค่ 140 นาโนเมตรเองคุณคือเล็กมาก หลายคนน่าจะเคยเห็นงานวิจัยนะว่า HACP เนี่ยนอกจากเขาจะช่วยเพิ่มการสร้าง hyaluronic acid ที่ข้อได้แล้วเนี่ยค่ะเขายังลดอาการปวดบริเวณข้อลดภาวะเสียงดังกรอบแกรบนะคะ งานวิจัย recommend ที่ 500 มิลลิกรัม แต่ว่าสูตรเนี้ยใส่มา 550 มิลลิกรัมนะก็เยอะกว่างานวิจัยคอลลาเจน HACP ที่ใช้ใน bluzone เนี่ยเขามีการเรียงตัวของกรดอะมิโนแบบไกลซีนต่อกับโมเลกุล X แล้วก็ Y นะซึ่งโมเลกุลที่เรียงตัวกันแบบนี้ค่ะมีถึงมากกว่า 15% ในสูตรข้อดีก็คือทำให้เรามั่นใจว่าเวลาที่เราทานเข้าไปอะค่ะเขาจะตรงไปที่ target cell นะอย่างเช่นคนที่มีปัญหาข้อเข่ากระดูกเขาก็ตรงไปที่ข้อเข่ากระดูกเลยคอลลาเจนชนิดที่ 2 ที่ใช้ก็คือ UC-II คุณจะเห็นใช่ไหมคะที่ข้างขวดเขาจะเขียนว่า UC-II เลย อันเนี้ยเป็นคอลลาเจนอย่างที่หมอบอกว่าเป็นคอลลาเจนที่มีโครงสร้างคล้ายกับคอลลาเจน type 2 ในร่างกายเราเนี่ยค่ะเวลาที่เราทาน UC-II เนี่ยค่ะเหตุผลก็เพื่อป้องกันการทำลายคอลลาเจนในไขข้อแล้วก็กระดูกนะปริมาณที่แนะนำอย่างที่บอกค่ะ 40 มิลลิกรัมต่อวัน สูตรนี้ก็ใส่มาเป๊ะเลยคุณ 40 มิลลิกรัมตรงตามงานวิจัย active อื่นๆที่น่าสนใจใส่มาด้วยค่ะ อย่างเช่นวิตามิน K2 เงี้ยคือ K2 เนี่ยเขาจะมีหลายฟอร์มนะคะคุณแบรนด์เนี้ยเขาเลือกใช้ฟอร์มที่เรียกว่า MK7 นะคะซึ่งจะดีกว่า MK4 นะโดยปกติแบรนด์ทั่วไปที่เราเห็นเนี่ยก็จะเป็น MK4 คือทานแค่วันละครั้งก็โอเคแล้ว ไม่ต้องไปทานเช้ากลางวันเย็นเหมือน MK4 อะค่ะตัววิตามิน K2 เนี่ยจะมาช่วยเพิ่มการทำงานของเอนไซม์สร้างกระดูกนะคะซึ่งหมองเองก็ไม่ค่อยเจออาหารเสริมหรือวิตามินบำรุงกระดูกที่ใส่ K2 มานะสำหรับของบ้านเรา สูตรนี้ใส่วิตามิน D3 มาด้วยนะคะ มาเพิ่มการสร้างกระดูกใหม่มาเพิ่มการสะสมแคลเซียม ข้อดีของสูตรนี้ก็คือมีปริมาณมีความหลากหลายของสารสำคัญอย่างเพียงพอตรงตามงานวิจัยทานแล้วเอาไปใช้ประโยชน์กับกระดูกได้จริง ๆ ก็ไม่เหลือทิ้งไม่เสียดายของเนี้ยค่ะทานง่ายนะเป็นแคปซูลพกพาสะดวกมีวิตามิน K2 ฝั่งบ้านเราเนี่ยอาจจะไม่ค่อยนิยมเท่าไหร่แต่ฝั่งยุโรปเนี่ยเขาค่อนข้างนิยมกันนะคะ ก็มาช่วยกันเสริมสร้างการทำงานของเซลล์กระดูกใหม่เนาะใช้คอลลาเจนที่เป็น HACP แล้วก็ UC-II นะคะซึ่งก็ทำให้เรามั่นใจว่าเขาเข้าสู่เซลล์เป้าหมายก็คือกระดูกและข้อเนี่ยได้ตรงจุดในแคปซูลก็แบบนี้เลยค่ะคุณเป็นสีขาวนะคะทานง่ายเม็ดไม่เล็กไม่ใหญ่ค่ะกลืนง่ายเลยค่ะขนาดกำลังโอเค ข้อเสียคือสำหรับใครที่ไม่ชอบทานแบบแคปซูลหรือว่าไม่ชอบแบบเม็ดอย่างเงี้ยค่ะอาจจะรู้สึกไม่สะดวกแต่หมายว่าเหมาะสำหรับคนที่ชอบอะไรง่ายๆนะคือไม่ต้องเอาไปชงกับน้ำนะคะทานได้เลยเนอะพกพาเดินทางไปไหนมาไหนด้วยได้สูตรนี้คนไข้เบาหวานก็ทานได้เช่นกันค่ะ1กระปุกเนี่ยมี30แคปซูลค่ะราคา 1,390 บาทค่ะคุณต่อไปสูตรที่3นะคะ อันนี้ผมก็เคยรีวิวไปแล้วนะ vitagene ฟอร์ติเจนนะคะจุดเด่นของแบรนด์นี้ก็คือว่าใช้คอลลาเจนที่เป็น Bioactive Collagen Peptide เป็นลิขสิทธิ์จากเจลิต้าของเยอรมันนะคะคือเขามีรายงานว่ามาช่วยเสริมสร้างเนื้อเยื่อเกี่ยวพันของข้อต่อโดยเฉพาะโมเลกุลอาจจะไม่ได้เล็กมากแต่ก็ยังจัดว่าเล็กอยู่นะ3กิโลดาลตันนะคะ 3,000 ดาลตันการเรียงตัวของกรดอะมิโนก็จะเป็นโพลีนต่อกับตัวไกลซีนข้อดีก็คือนอกจากจะโมเลกุลเล็กดูดซึมเร็วนะคะก็สามารถเอาไปใช้งานได้ตรงจุดด้วยสารหลักอื่นๆที่เพิ่มเข้ามาก็จะเป็นตัว shark cartilage powder นะคะเป็นกระดูกอ่อนปลาฉลามซึ่งในกระดูกอ่อนปลาฉลามเนี่ยประกอบไปด้วยสารหลายอย่างมากแคลเซียมกลูโคซามินคอนดรอยตินพวกนี้ค่ะกระดูกอ่อนปลาฉลามเนี่ยมีรายงานว่าช่วยลดการอักเสบของรูมาตอยด์ได้ด้วยนะนอกจากนี้ก็ยังมีแคลเซียมนะคะมีวิตามินดีมาด้วยมี turmeric powder ก็คือผงขมิ้นแล้วก็มี passion fruit ที่เป็นผงเสาวรสนะคะสองตัวนี้ช่วยลดการอักเสบได้ดีตัวผงเขาจะเป็นสีเหลืองนวลๆแบบนี้เลยค่ะคุณละลายง่ายนะกลิ่นออกแนวเสาวรสค่ะแต่ว่าดื่มแล้วไม่มีรสชาตินะเป็นสูตรที่เน้นตอบโจทย์กระดูกและข้อโดยเฉพาะนะคะแล้วก็ลดการอักเสบของข้อได้ด้วยเขาก็จะแยกออกเป็นซองๆนะมันก็จะพกพาง่ายข้อเสียก็คือราคาแรงคอลลาเจนที่ใช้เนี่ยอาจจะไม่ใช่ HACP หรือว่า UC2 นะคะอาจจะต้องมีการเสริมแคลเซียมเข้ามาอีกแรงนะเพื่อกระตุ้นให้มีการสร้างกระดูกและข้อเพิ่มขึ้นเน้นลดการอักเสบแต่อาจจะไม่ได้เน้นเรื่องการเติมน้ำในข้อนะเพราะฉะนั้นใครที่มีปัญหาข้อฝืดข้อดังกรอบแกรบอะไรเงี้ยค่ะสูตรนี้อาจจะต้องมีการทานเสริมอย่างอื่นเพิ่มเข้าไปด้วยเหมาะสำหรับคนที่มีปัญหากระดูกและข้อโดยเฉพาะคนที่ปวดข้อทานได้ทุกวัยนะคะแต่ถ้าใครที่พร่องเอนไซม์ย่อยแลคโตสอย่างเงี้ยค่ะอาจจะต้องเลี่ยงรวมถึงคนที่แพ้ผลิตภัณฑ์จากปลาก็ต้องเลี่ยงด้วยเนาะ1กล่อง15ซองนะคะราคา 1,590 บาทต่อไปอีกยี่ห้อหนึ่งค่ะก็จะเป็นตัวคอลลาเวลนะคะคอลลาเวลผมก็เคยรีวิวไปแล้วจุดเด่นของคอลลาเจนในสูตรที่เขาใช้คือเป็น hydrolyzed collagen type 2นะใช้เป็น type 2นะก็ค่อนข้างจะเป็นสายสั้นดูดซึมได้เร็วอันนี้ใช้ของเยอรมันนะคะส่วนประกอบหลักเลยก็คือมีตัวเดียวในสูตรเลยก็คือคอลลาเจน type 2นี่แหละเป็น HACP เหมือนกับสูตร bluzone นะคะเหมือนกับสูตรนี้ ใส่มา 10,000 มิลลิกรัมก็คือปริมาณเยอะพอสมควรแต่ไม่ได้มีสารอื่นมานะตัวผงก็เป็นแนวสีขาวค่ะละลายง่ายนะคะทานง่ายค่ะกินไม่คาวข้อดีก็อย่างที่บอกว่าใช้เป็นคอลลาเจน HACP ซึ่งปริมาณค่อนข้างเยอะนะคะไม่ใช่แค่ช่วยข้ออย่างเดียวเขาก็จะไปที่ผิวด้วยเนาะแต่หมองก็มองว่ามันก็เป็นข้อเสียได้เหมือนกันสำหรับคนที่ต้องการเน้นเรื่องกระดูกและข้อโดยเฉพาะนะคะเพราะว่าปริมาณคอลลาเจนค่อนข้างเยอะคือถ้าลดปริมาณคอลลาเจนแล้วมาปรับเป็นใส่สารอื่นที่ช่วยเสริมฤทธิ์กันเข้ามาบำรุงกระดูกและข้อก็จะ work ขึ้นเหมาะกับคนที่กระดูกพรุนปวดเข่าปวดข้อต่อนะคะแต่มองว่าอย่างที่บอกว่าคอลลาเจน pure ๆเนี่ยเพราะฉะนั้นอาจจะต้องมีการเสริมแคลเซียมเข้ามาด้วยต่อไปสูตรสุดท้ายละค่ะของวันนี้ที่จะรีวิวนะคะก็คือตัว stronka นะก็เป็นตัวที่มาช่วยแก้ปัญหาป้องกันโรคข้อกระดูกต่างๆได้คือจากสูตรเนี่ยเขาใส่สารหลักๆมา2ตัวตัวแรกก็เป็น UC2 ใส่มา40มิลลิกรัมเหมือนกับสูตร bluzone UC2 เนี่ยสกัดได้จากกระดูกอ่อนในอกไก่นะคะเป็นของอเมริกานะก็มาช่วยลดโอกาสการเสื่อมของกระดูกอ่อนแล้วก็ข้อต่อต่างๆส่วน สารอื่นที่แตกต่างจากทั้ง 4 สูตรที่ใส่มาก็จะเป็นแคลเซียมแต่เป็นตัว L-threonate นะคะเป็นแคลเซียมชนิดพิเศษรุ่นใหม่ว่าง่ายๆนะคะร่างกายดูดซึมได้เยอะเลยค่ะ 90% โดยประมาณกินไปแล้วก็ไม่มีอาการท้องอืดหรือว่าท้องผูกนะคะมาช่วยกระตุ้นการสร้างมวลกระดูกใครที่ไม่ชอบกินนมใครที่ทานแคลเซียมตัวอื่นแล้วท้องอืดท้องผูกก็ทานเป็นตัวนี้ได้ใส่แมกนีเซียมมาด้วยนะคะก็เสริมฤทธิ์แคลเซียมมี black sesame นะคะก็คือสารสกัดจากงาดำนะมาป้องกันการเสื่อมของข้อได้ด้วยสูตรนี้เป็นแบบแคปซูลนะคะก็จะเป็นแคปซูลสีขาวค่ะไม่เล็กไม่ใหญ่ค่ะกลืนง่ายข้อดีก็คือมีสารสกัดหลากหลายนะใส่แคลเซียมเข้ามาด้วยคอลลาเจนที่ใช้ก็เป็น UC2 นะคะก็ค่อนข้างตรงจุดในการบำรุงกระดูกและข้อก็เป็นแบบแคปซูลนะพกพาง่ายด้วยข้อเสียก็คือว่าคนที่ทานมังสวิรัติเนี่ยอาจจะต้องเลี่ยงเนื่องจากเป็นแบบแคปซูลนะสารสำคัญที่ใส่มาอาจจะไม่ได้อัดแน่นเยอะก็หมองแนะนำว่าควรจะทาน2แคปซูลต่อวันแต่ก็ต้องเป็นคนที่มีงบในการทานนะเหมาะสำหรับคนที่ปวดข้อข้อเข่าอักเสบเสียงเข่าดังกรอบแกรบอย่างเงี้ยค่ะทานได้1กล่อง30แคปซูลค่ะราคา 1,290 บาท เดี๋ยวหม่องสระตะให้เช่นเคยนะคะว่าถ้าเรามีปัญหาเรื่องกระดูกและข้อแบบนี้หรือว่ามีญาติๆที่เป็นแบบนี้จะแนะนำแบบไหนใครที่มีปัญหาปวดข้อปวดเข่าปวดเรื้อรังหรือว่าอยากจะจบครบบำรุงกระดูกเนี่ยหม่องมองว่า bluzone โอเคหรืออาจจะทานคู่กับแมกนีเซียมวิตามินซีหรือว่าชุดบำรุงกระดูกเพื่อเสริมประสิทธิภาพกันก็ได้ค่ะคือ bluzone เนี่ยไม่ได้แค่มี UC2 แล้วก็ HACP นะเขายังมี K2 มีวิตามิน D3 เนี่ยค่ะด้วยส่วนใครที่เน้นเรื่องข้อนะคะมีการปวดข้อก็แนะนำเป็น vitagene ฟอร์ติเจนนะแต่อาจจะไม่ค่อยเน้นเรื่องเสียงกรอบแกรบหรือการเติมน้ำไขข้อสักเท่าไหร่นะคะอาจจะต้องมีการทานคอลลาเจน type 2 หรือว่า HACP เสริมเข้าไปจบแล้วนะคะสำหรับเช็คเรตติ้งคอลลาเจนบำรุงกระดูกของต้นปี 2022 นะคุณเคยทานสูตรไหนอยู่หรือมีปัญหาเรื่องข้อเข่ากระดูกอะไรยังไงบ้างอย่าลืมมาเม้าท์มอยกันและถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะคะยังหมองก็ฝากกด subscribe ไลค์แล้วก็แชร์ให้กับคนที่คุณรักฝากติดตามข้อมูลสุขภาพความงามตามหลักการแพทย์ได้ที่ช่อง GURUCHECK วันนี้กูรูยาหม่องไปแล้วค่ะ